หลังบ้านลมโก นี่กรอบๆสิเมย่าเมย่าขี่หมาสิ
ลูกบอล
ลูกบอลนะไปเอามาสิ
นี่ไง
เอามาสิ บอลใคร
ที่โลโลมา
จะไปร้องทำไมอ่ะ
อ่า
เย้โดนโกแล้วโดนโกแล้วแม่ย่าโดนโก
เอามาขี่ม้า
ตรงไหนมันโดนโกเลย
ขี่ม้าเร็ว ขี่ม้าค่ะ
อย่าเพิ่ง
โอ้ยช่วยด้วย ขี่ม้าเลยค่ะไปขี่ม้าปะ ขี่ม้าฮี่กรอบๆเลย
โยนโยนโยนเตะเตะเลย เตะ
เตะใส่โกนะ
โอ้โห
เตะใส่โกของน้องสิ
โอ้ ระวังเท้าโดน
แม่เขาไม่เตะใส่
เตะไม่ยากเตะไปนู่น
โอ้โห
แม่
เก่งจังเลย
ย่าเตะใส่โกตรงนู้นน่ะ โกทีวี
เออเตะใส่โกทีวีดิ
น่ะ ไอ้โกทีวีแม่ไหม